สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือดวงรายปักษ์ค่ะ 16 มกราจนถึง 1 กุมภาพันธ์ 2568 15 16 17 18 วันนี้นะดวงชะตาจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาสับไพ่สดๆ ดูพลังงานกันนะ แบ่งออกเป็น 4 กองด้วยกันค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า 15 16 17 วันนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะ ก่อนเลือกนะฟังทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจจ้า หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3เปิดดวงตาที่3ตรงหว่างคิ้วออกไปนะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน 16 มกราคมจนถึง 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกองที่ 1 2 3 หรือ 4 นะคะในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆหรือดวงรายปักษ์ 16 มกราคมจนถึง 1 กุมภาพันธ์ 2568 จะเป็นเรื่องอะไร หากคุณสับสนทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆเนาะพร้อมกับหลับตาค่ะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ 16 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 2518 จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง ใครยังไม่โอเคกด pause นะคะส่วนใครที่โอเคแล้วลองหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่อีกรอบหนึ่ง หากยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสัก 3-4 รอบถ้า 3-4 รอบแล้วก็ยังสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะเดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยไล่ไปตามลำดับนะกองที่1 2 3 แล้วก็ 4 ไปฟังคำนายกันเลยค่ะมาเริ่มต้นกันที่กองที่1ค่ะมาลุ้นกันว่า 16 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 2568 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง 1 2 และ 3 ค่ะ โอ้ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 15 วันนี้จะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะ นะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าภายใน 15 วันนี้เนี่ยคุณจะมีคนมาช่วยเหลือจะมีคนมาสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือเป็นไปได้ว่าหากช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้คุณเจอข้อขัดข้องใดๆหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่หรือมีความคาดหวังหรือมุ่งหวังกับสิ่งใดก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าใน15วันนี้จะมีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือคุณหากเป็นในเรื่องของการงานบางคนหางานอยู่นะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลือนะรับเข้าทำงานชวนไปทำงานด้วยหรือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการงานมันมีติดขัดปัญหาอุปสรรคต่างๆใดๆก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะมีคนมายื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณหรือว่าเป็นไปได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะทำให้การงานที่ติดขัดเนี่ยผ่านพ้นไปได้และประสบความสำเร็จดีหรือถ้าธุรกิจติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้เหลือเกินว่าจะมีคนมาช่วยเหลือให้มันผ่านพ้นไปได้หรือถ้าเกิดคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินเป็นไปได้เหลือเกินว่าจะมีคนมายื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินค่ะทำให้คุณสามารถคลี่คลายผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ คือต้องบอกว่า15วันนี้คุณจะมีคนมาช่วยแน่นอนเพราะฉะนั้นหากคุณติดขัดปัญหาสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะในช่วงเวลานี้หรือที่ผ่านมาไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเพราะ15วันนี้จะมีคนมาช่วยเหลือคุณแน่ๆนะหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนยื่นมือมาตรงๆก็ต้องบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆจะเปิดทิศเปิดทางทำให้คุณเห็นทางออกแสงสว่างของชีวิตทำให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคในช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็สำเร็จแล้วก็มีความสุข happy ending เลยเนาะใครแล้วก็นายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่2ค่ะมาลุ้นกันว่า16มกราคมถึง1กุมภาพันธ์2568นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ1 2และ3ค่ะโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าในช่วง15วันนี้นะ ดวงชะตาของคุณน่าจะ ไพ่ขึ้นมาพลังงานเหมือนเป็นช่วงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะ15วันนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เป็นไปได้เหลือเกินว่าในช่วง15วันนี้นะข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะมีทางเลือก ไม่ซ้ายก็ขวา ถ้าเป็นงานอาจจะมีโอกาสถ้าเกิดคุณหางานอยู่จะอาจจะมีโอกาสทางการงานเข้ามามากกว่า1ที่นะคะถ้าคุณทำงานอยู่แล้วอาจจะมีคนมาทาบทามนะคะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆทางการงานเข้ามาให้คุณได้เลือกถ้าทำธุรกิจอาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของธุรกิจเข้ามาให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำไม่ทำนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะมีช้อยมีทางเลือกมีคนมาชอบคุณมากกว่า1คนหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยอยู่แล้วอาจจะมีคนเข้ามาอยากจะคุยกับคุณเพิ่มอีก1คนนะคะ หรือ อาจจะมี choice มีทางเลือกอ่ะนั่นหมายความว่าใน15วันนี้เนาะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่าดวงชะตาของคุณจะมี choice มีทางเลือกเข้ามาให้คุณได้คิดได้ตัดสินใจได้ทบทวนตัวเองว่าจะเอายังไงต่อประมาณนั้นนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า15วันนี้คุณมี choice มีทางเลือกแน่นอนหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าหรือไปหลังนะจะเดินหน้าหรือถอยหลังจะไปกับใครอะไรยังไงจะตัดสินใจอย่างไรอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมี choice มีทางเลือกมีโอกาสดีๆเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียวในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วคำนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่3กันแล้วมาลุ้นกันว่า16มกราถึง1กุมภาพันธ์2568จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2และ3ค่ะโอ้ congratulations เลยนะคะ16มกราถึง1กุมภาต้องบอกเลยมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเรียกความรักเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะคะนะต้องบอกเลยว่า16มกราถึง1กุมภาพันธ์2568นะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาดีมีออร่าราศีจับนะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณทำให้คุณจะดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองดึงดูดความรักเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตได้อย่างรัวๆนะหากเป็นเรื่องของการงานหรือธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่รักมากนะลูกค้าลูกหารักมากมีโอกาสลูกค้าจะเข้าเยอะนะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดูมากให้โอกาสดีๆเยอะมีโอกาสจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ธุรกิจต้องบอกเลยเฟื่องฟูรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหลือเกินการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายนะในเรื่องของความรักต้องบอกเลยจะมีคนมากมายหลงรักหลงเสน่ห์ในตัวคุณทำให้มีคนมาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาจีบเยอะแน่นอนถ้ามีคนคุยต้องบอกเลยคุณจะมีคนมาอยากจะคุยกับคุณอีกเยอะแยะคุณจะมีทางเลือกคุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแน่นอนนะหากมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยแฟนรักแฟนหลงงอนกันเดี๋ยวกลับมาแน่นอนเขาจะกลับมาง้อคุณเพราะเสน่ห์ของคุณดีในช่วงเวลานี้นั่นเอง นะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ กองสุดท้ายกันแล้วค่ะมาลุ้นกันว่า16มกราคมถึง1กุมภาพันธ์2568จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2และ3ค่ะ โอ้ ผู้มีเมตตาอุ๊ยตายแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูว้าวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบแล้วกันเนาะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้กล้าหาญ โอเค อุ้ย คุณเป็นลูกที่ดี มีความกตัญญู 15 วันนี้นะต้องบอกเลย 15 วันนี้จะมี มันเหมือนกับความกตัญญูกตเวทีของคุณจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆหรือว่ามีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ต้องบอกเลยค่ะว่า15วันนี้นะคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบเพื่อความชัดเจนแล้วกันเนาะ ดวงแรงดวงแข็งดวงดีอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่า คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เนาะ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีมากนะคะเป็นคนที่รู้บุญคุณคนและบุญกุศลจากการที่คุณเนี่ยกตัญญูกตเวทีแล้วก็รู้บุญคุณคนนี่แหละจะส่งผลให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะมีคนเมตตากรุณาปราณีคุณโดยตลอดเวลาและต้องบอกเลยนะว่า15วันนี้เนี่ย ดวงแรงดวงแข็งใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครคิดไม่ดีนะจะแพ้ดวงชะตาไปนะ ใครคิดจะทำร้ายต้องบอกเลยเขาจะถูกทำลายไปนะดวงชะตาจะโดดเด่นมีสง่าราศีประสบความสำเร็จมีชัยเหนือศัตรูมีชัยเหนือปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือด้วยนั่นหมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้เนาะ15 วันนี้เนี่ยหากเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าถึงแม้จะมีติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณจะผ่านไปได้แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูหากเป็นในเรื่องของธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันหากมีปัญหาอะไร ลูกค้าลูกหาจะรักจะสนับสนุนส่งเสริม support คุณนะ หากเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะมีติดขัดแต่สุดท้ายจะมีคนคอยช่วยเหลือ ให้คุณมีโอกาสทางการเงินเข้ามาโดยตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักอะไรต่างๆก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินด้วยจะได้เจอคู่ดีคู่ที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือกันอ่ะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต้องบอกเลยความกตัญญูกตเวทีของคุณนะหรือสำนึกรู้บุญคุณของคุณนะส่งผลดีเป็นบุญดีทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆได้เจอสิ่งดีๆใน15วันนี้อย่างแน่นอน ใครรักนายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย